ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ฝนมาแล้วประเดิมวันแรก 41 จังหวัด เหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก ใต้ เตรียมรับมือพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฝนตกหนักบางพื้นที่พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติกับวันพุธที่ 6 กรกฎาคมนะครับ ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาคาดการณ์ฝนในวันนี้ 6 กรกฎาคม รวมถึงการคาดการณ์ฝนในอีก 7 วันล่วงหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยา ซึ่งนะครับในช่วงนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังในเรื่องของคลื่นลมแรง จากประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ล่าสุดในวันนี้เป็นฉบับที่ 7 แจ้งเตือนในเรื่องของคลื่นลมแรง บริเวณทะเลอันดามันทางตอนบนนะครับ กระทบจนถึงในวันนี้ 6 กรกฎาคม 2565 ซึ่งมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย เริ่มมีกำลังอ่อนลงนะครับทำให้คลื่นลมบริเวณทะเล โดยเฉพาะทะเลอันดามันทางตอนบนมีกำลังปานกลาง โดยคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ขอให้ชาวเรือระวังในการเดินเรือและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง เรือเล็กทะเลอันดามันตอนบนขอให้งดออกจากฝั่งจนถึงวันนี้ 6 กรกฎาคม ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนฉบับนี้เป็นฉบับสุดท้ายของเหตุการณ์นะครับ รวมถึงการแจ้งเตือนเฝ้าระวังฝนตกหนัก ในวันนี้พื้นที่ของบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี ตราด ระนอง พังงา และภูเก็ต เนื่องจากนะครับในวันนี้ในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย เริ่มมีกำลังอ่อนลงนะครับ จึงทำให้ร่องมรสุมเคลื่อนตัวผ่านประเทศเมียนมา เข้าสู่ลาวทางตอนบนนะครับ ส่วนหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมเวียดนามทางตอนบนทำให้ภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่เข้ามานะครับ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนสะสม น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะด้านรับลมมรสุมและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ผ่านนะครับ ภาคเหนือในวันนี้จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นนะครับ 40-60% ของพื้นที่ส่วนมากเน้นแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ตาก อุตรดิตถ์ รวมถึงบริเวณจังหวัดพิษณุโลกนะครับ อุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้นะครับจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น 40-60% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่สีแดงนะครับ รวมถึงสีส้มที่แอดมินจะเน้นให้นะครับ บริเวณดังต่อไปนี้ คือบริเวณจังหวัดมหาสารคาม ยโสธร อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีนะครับ จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา และจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่นะครับผม ส่วนพื้นที่ของภาคกลางในวันนี้ ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่นะครับ เน้นบริเวณจังหวัดสระบุรี ลพบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม และอ่างทอง ส่วนพื้นที่ของภาคตะวันออกในวันนี้นะครับ ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และตราด อุณหภูมิสูงสุด 30-35 องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ ในวันนี้จะมีฝน 60% ของพื้นที่ จะเน้นที่บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และสงขลา อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมาทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตรนะครับ ส่วนฝั่งตะวันตกฝน 60% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณระนอง พังงา และภูเก็ต อุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรนะครับ ภูเก็ตขึ้นมาบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กระบี่ลงไปทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝน 60% ของพื้นที่นะครับ ตกได้บางเขตบางพื้นที่อุณหภูมิสูงสุด 33 จนถึง 36 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนการคาดการณ์พยากรณ์อากาศพยากรณ์ฝนในอีก 7 วันล่วงหน้า ซึ่ง 6-7 กรกฎาคมร่องมรสุมเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านเมียนมานะครับ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำประเทศจีนทางตอนใต้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยยังคงมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ด้านรับลมมรสุมนะครับสำหรับคลื่นลมทะเลอันดามันทางตอนบนมีกำลังปานกลางคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับส่วนอ่าวไทยนะครับทางตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 8-11 กรกฎาคมร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือและอีสานทางตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนบนในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ปกคลุมทะเลอันดามันทะเลอ่าวไทยและประเทศไทย จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้น ฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคเหนืออีสานกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑลตะวันออกและภาคใต้สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยทางตอนบนจะมีกำลังแรง ทะเลอันดามันทางตอนบนคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ ดังนั้นประชาชนบริเวณประเทศไทยนะครับ ทั้งทางตอนบนและทางตอนล่าง ขอให้ระวังฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่นะครับ รวมถึงฝนสะสม บริเวณด้านรับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก รวมถึงระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง ชาวเรืออันดามันและอ่าวไทยขอให้ระวังในการเดินเรือบริเวณที่มีฝนนะครับ ส่วนเรือเล็กขอให้งดออกจากฝั่งนะครับในช่วงนี้ ภาคเหนือนะครับ 7 ถึง 11 กรกฎาคมฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น 60-70% ของพื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่นะครับ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 29-36 องศาเซลเซียส พยากรณ์อากาศพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 7-11 กรกฎาคมฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น 60-70% ของพื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด 22-27 องศาเซลเซียส สูงสุด 29-37 องศาเซลเซียส ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนอง 40 จนถึง 60% ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง ฝนตกหนักบางพื้นที่ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด 22-27 องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียส พยากรณ์อากาศพื้นที่ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง 60-70% ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ ในช่วงวันที่ 6-7 กรกฎาคม ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วน 8-11 กรกฎาคม ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร อุณหภูมิต่ำสุด 23-28 องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุด 30-36 องศาเซลเซียส พยากรณ์อากาศพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง 40-60% ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง ฝนตกหนักบางพื้นที่ ในช่วงวันที่ 6-7 กรกฎาคม 65 ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ส่วนในช่วงวันที่ 8-11 กรกฎาคม ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร อุณหภูมิต่ำสุด 22-27 องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุด 30-37 องศาเซลเซียส พยากรณ์อากาศพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง 60-80% ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ 6-7 กรกฎาคม ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่กระบี่ลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วน 8-11 กรกฎาคม ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ตั้งแต่กระบี่ลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุด 29-35 องศาเซลเซียส พื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝน 40-60% ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง ฝนตกหนักบางพื้นที่ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุด 31-37 องศาเซลเซียส โดยสรุปนะครับ ตั้งแต่ในวันนี้เป็นต้นไป 6 กรกฎาคม 2565 จนถึง 15 กรกฎาคม 2565 ฝนฟ้าคะนองบริเวณประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงบริเวณภาคใต้ จะเพิ่มมากขึ้นในทุกภาคนะครับ ทั้งภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงบริเวณภาคใต้ ขอให้เตรียมตัวรับมือฝนฟ้าคะนอง รวมถึงฝนตกหนักบริเวณด้านรับลมมรสุมและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ